สวัสดีครับ มาพบกับช่อง First-Blog นะครับ วันนี้นะครับผมมีเรื่องนะครับที่ผมอยากจะมาแชร์นะครับในซีรีส์ Money นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็จะเป็นตอน แปด แล้วนะครับ ซึ่งจะมีชื่อตอนว่า Money หนึ่งศูนย์แปด เนาะในวันนี้ครับผมจะแนะนำนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวบัตรเครดิตเสริมนะครับ ซึ่งคิดว่านะครับหลายๆคนก็น่าจะกำลังสนใจอยู่นะครับ โดยเฉพาะน้องๆนะครับหรือพ่อแม่ที่อาจจะให้ลูกๆนะครับไปจับจ่ายซื้อของนะครับเข้าบ้านหรืออะไรประมาณนั้นนะครับบัตรเครดิตเสริมนะครับจริงๆแล้วมันก็คือบัตรเครดิตนะครับสำรองจากบัตรเครดิตเรานั่นเอง ซึ่งโดยส่วนใหญ่นะครับก็จะมักให้ลูกๆนะครับใช้งานนะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นพ่อแม่เรานะครับให้ปู่ย่าตายายใช้งานนะครับ อาจจะไม่ได้มีรายได้ประจำแล้วก็อาจจะไม่ได้ใช้ตัวบัตรเครดิตหลักนะครับ โดยให้การใช้งานนะครับรวดเร็วแล้วก็คล่องตัวมากยิ่งขึ้นครับ โดยเราไม่ต้องนะครับไปรอกดเงินสดหรือว่ารอพ่อแม่นะครับมาโอนให้เราเราก็สามารถให้ลูกนะครับสามารถรูดไปได้เลยครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับเกี่ยวกับเจ้าตัวบัตรเครดิตเสริมนะครับหลักๆเลยผมคิดว่าน่าจะเพราะว่า นักเรียนนักศึกษาบางคนนะครับก็อาจจะไม่ได้มีวุฒิภาวะนะครับที่มากพอในการซื้อของเนาะก็อาจจะต้องระวังเรื่องนี้ครับแล้วก็เด็กๆนะครับก็อาจจะมีความวู่วามนะครับในการซื้อนู่นซื้อนี่หรือว่าบางทีนะครับก็มีการเติมเกมนะครับจนวงเงินเต็มก็หลายๆคนก็อาจจะเกิดขึ้นมาแล้วนะครับโดยตรงนี้นะครับเราก็ต้องกำหนดให้ลูกให้ดีนะครับว่าเราจะให้ลูกนะครับซื้อสินค้าใดบ้างนะครับผ่านบัตรเครดิตใบนี้โดยค่าธรรมเนียมนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับบัตรต่างๆนะครับ อ่าก็จะไม่มีนะครับแต่ในบางครั้งเนาะบัตรในระดับที่เป็น Visa Signature นะครับหรือว่า Visa Infinite ก็อาจจะมีค่าธรรมเนียมครับก็ต้องศึกษาเงื่อนไขการใช้บัตรนั้นให้ดีๆครับโดยบางบัตรอาจจะมีใช้ครบนะครับ สามแสน หนึ่งแสน สามหมื่น หรือว่ารูดครบ สิบสอง ครั้งต่อปีครับก็อย่าลืมศึกษาให้ดีๆนะครับโดยปกตินะครับด้านวงเงินนะครับของบัตรเครดิตเสริมเราสามารถกำหนดวงเงินได้ครับเช่นคุณพ่อวงเงินบัตรเครดิตนะครับหนึ่งล้านบาทเราสามารถให้ลูกนะครับกำหนดวงเงินนะครับเช่นเหลือแค่ หนึ่งหมื่น บาทหรือ หนึ่งแสน บาทได้ครับโดยถ้าลูกเรานะครับใช้วงเงินเต็มนะครับอย่างเช่นใช้ไป หนึ่งแสน บาทเราให้ไป หนึ่งแสน บาทนะครับ อย่าลืมครับว่าวงเงินตรงนั้นนะครับก็จะไปกินวงเงินหลักของเราด้วยคุณก็อาจจะเหลือสัก เก้าแสน นะครับถ้าลูกคุณใช้วงเงินนั้นเต็มครับการได้แต้มบัตรเครดิตนะครับก็น่าจะเป็น benefit ต้นๆนะครับที่คนหลายๆคนนะครับใช้งานกันนะครับแล้วก็รวมถึงสิทธิพิเศษด้วยเท่าที่ทราบนะครับของกรุงศรีนะครับแต้มทั้งหมดครับจะไปรวมกับบัตรหลักนะครับแต่ เอส ซี บี นะครับกับ เค-Bank นะครับก็จะแยกแต้มเป็นบัตรใครบัตรมันไปเลยครับส่วนธนาคารอื่นๆนะครับก็ต้องอาจจะลองสอบถามกันดูครับแล้วก็สิทธิประโยชน์ต่างๆนะครับก็ต้องลองเช็คกับธนาคารนะครับว่าบัตรนั้นนะครับเช่นเข้าเลาส์นะครับหรือว่าเข้า นู่นนี่นะครับก็ต้องเช็คดูครับว่าสมมุติบัตรหลักได้นะครับบัตรเสริมได้ด้วยไหมอันนี้ก็ต้องเช็คกันดีๆครับส่วนข้อกำหนดในการสมัครนะครับก็ส่วนใหญ่ธนาคารนะครับจะให้ผู้ถือบัตรเสริมนะครับมีอายุตั้งแต่สิบห้าปีขึ้นไปครับซึ่งถือว่าเป็นคนที่เริ่มมีวุฒิภาวะในการใช้งานบัตรเครดิตแล้วครับคำถามสุดท้ายนะครับน่าจะเป็นคำถามที่พ่อแม่หลายๆคนนะครับกำลังสนใจว่ายังไงดีเนาะก็คือ เราควรให้บัตรเครดิตลูกนะครับ หรือว่าให้ใช้แค่บัตร เอ ที เอ็ม บัตรเดบิตพอนะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ต้องบอกว่าค่อนข้างจะยากครับ เพราะว่าที่บ้านผมก็ให้ใช้บัตรเครดิตนะครับ ตั้งแต่สามารถใช้งานได้ครับ เพราะว่ามันมีความคล่องตัวในการใช้งานมากกว่า แล้วก็มี credit term นะครับในการจ่าย ซึ่งแม่ผมค่อนข้างจะสะดวกกว่าในเรื่องนั้น แล้วอันเนี้ยมันก็เป็นทัศนะของแต่ละบ้านเลยครับ เพราะว่าค่อนข้างจะมีที่แตกต่างกันนะครับ ถ้าถ้าถามว่าบัตรเครดิตนะครับดีกว่าบัตรเดบิตยังไง ผมก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเรื่องสะสมแต้มนะ ถ้า เราก็สามารถนะครับรวบรวมนะครับในการจ่ายทีเดียวได้ เราไม่ต้องแบบสมมติบัตรเดบิตเนาะเราซื้อของนะครับเดือนเดือนนึงเป็น สิบ ครั้งเราก็ต้องจ่ายแยกเป็น สิบ ครั้งครับหรือโอนเงินให้นะครับแต่บัตรเครดิตครับเราสามารถจ่ายได้รวดเดียวเลยนะครับ แล้วก็นะครับสมมุติว่าเรานะครับกำลังอยากได้ของที่ห้างนะครับ เราอาจจะต้องการผ่อนเนาะโดยด่วนๆเนาะก็สามารถให้ลูกนะครับ ไปรูดแล้วก็สามารถผ่อนได้นะผ่านบัตรเครดิตของบัตรเครดิตเสริมเนาะ แล้วก็ถ้ามีค่าใช้จ่ายนะครับที่ไม่พึงประสงค์ไม่ใช่การรูดเล่นเกมนะครับ แต่อาจจะเป็นการโดนแฮ็กหรืออะไรครับ ก็จะมีการคืนนะครับเครดิตที่ค่อนข้างจะง่ายแล้วก็รวดเร็วกว่าครับ ก็สามารถโทรยกเลิกนะครับ transaction นั้น แล้วก็เปลี่ยนบัตรใบใหม่ได้เลยครับ ทั้งหมดที่ผมพูดไปนะครับ ก็น่าจะ cover การใช้งานนะครับของบัตรเครดิตเสริม ถ้าใครนะครับจะมีคำถามนะเกี่ยวกับบัตรเครดิตเสริมเราก็สามารถคอมเมนต์นะครับมาที่ด้านใต้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบไปตอบแล้วก็หาข้อมูลมาให้ทุกคนนะครับ ส่วนถ้าใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วย วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ